สวัสดีค่ะทุกคนนะคะกลับมาพบกับช่องไออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไอก็จะมาแกะพัสดุนะทุกคนก็คือคือแบบพัสดุมาเยอะมากแล้วก็ไอก็คือแบบไม่ได้แกะเลย แล้วก็อันนี้คือตัดไว้แล้วนะคะ เพื่อสะดวกต่อการแบบว่า เปิดนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่เลยทุกคนพัสดุคือมาเยอะมากๆ คือจะมีมาอีกนะคะ ทุกคนก็คือเดี๋ยวไอนะคะ ก็จะถ่ายคลิปนี้นะคะ หลายวันหน่อยนะ ก็คือแบบว่าคลิปนี้อาจจะแบบว่าลงช้านิดนึงนะคะ ทุกคนคะก็คือเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ซองแรกกันดีกว่านะคะซองที่ไอตัดไว้นะคะ ก็คือซองที่ไอตัดไว้เนี่ยก็คือเปิดตัดมาก็คือรู้แล้วว่าคืออะไรนะคะ ทุกคนก็คือมันก็คือ นี่ทุกคน มันก็คือสิ่งนี้ค่ะ ทุกคน มันก็คือ เขาแพ็คมาดีมาก คือกระดาษโฟโต้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือจะบอกว่า กระดาษโฟโต้อันนี้ไอซ์เคยสั่งมาแล้ว ครั้งหนึ่งเป็นขนาดสี่คูณหกนะคะ ประมาณนี้เลย คือครั้งแรกที่ไอซ์สั่งมานี่ก็คือที่ไอซ์ใช้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ คือที่ไอซ์สั่งมาที่แบบว่าลองปริ้นดูอะคือรู้สึกว่ากระดาษมันอะแบบว่าดีแล้วก็เนื้อกระดาษคือแบบ เลิศอะทุกคนแล้วคือราคามันไม่แพงนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ทุกคน เผื่อแบบว่าใครนะคะ อยากดูหน้าตาน้องนะคะ คืออันนี้ไอซ์สั่งมาจากแอป Shopee นะคะ ทุกคนค่ะนี่เลยจ้า ก็คือจะบอกว่ากระดาษอันเนี้ยไอซ์รู้สึกว่าคือสีสวยแล้วก็ คือมีความแบบ มีความแบบว่าคือมันไม่ได้แบบว่า ตัวกระดาษตรงนั้นมันเหนียวเหนียวทุกคนมันมันใช้แล้วก็โอเคไอก็เลยแบบว่าสั่งมาเพิ่มนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าไอสั่งมาเพิ่มกี่ กี่ชุดนะคะ
แพ็ค แพ็ค
ก็เดี๋ยว ขออนุญาตแกะก่อนจ้า สั่งมาแบบเยอะมากจริงๆ แล้วคือร้านแพ็คมาอะไรดีขนาดนี้เนี่ย แพ็คมาดีเกิน ดีแบบดีเวอร์วังอลังการมากจ้า <laughs> โอ้ <laughs> คือกว่าจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็คือ นานโขนมาก นี่ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นขนาด เอ สี่ นะคะทุกคน ไอสั่งมาสองแพ็คนะคะหนึ่งแพ็คจะมีอยู่ยี่สิบแผ่นนะคะทุกคนนี่เลย มียี่สิบแผ่นนะคะ ของเอ่อโกดักปะใช่ไหมไออ่านถูกปะโกดักนะคะทุกคนนั่นแหละ ก็คือสามารถ search แบบซื้อสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ แต่ว่าคือที่ไอซื้อมาอันนี้ก็คือสั่งมาจาก Shopee นะทุกคนเออก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่ไอใช้บ่อยมากๆแบบมากที่สุดการสั่งของออนไลน์แหละจริงๆ อืม ส่วนใหญ่สั่งอะไรพวกนี้ไอก็จะเก็บปลายทางนะคะ ทุกคนส่วนใหญ่จะแบบว่าไม่โอนถ้าร้านไหนแบบเก็บปลายทางได้ก็จะเก็บปลายทางอย่างเดียวเลยนะคะ นี่ทุกคนไอสั่งมาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คูณหกนะคะ ขนาดสี่คูณหกนะคะสี่แพ็คค่ะทุกคนแล้วก็ นี่ขนาด เอ สี่ นะคะสองแพ็คนะคะ ก็คือใช้คุ้มยาวๆ จะปริ้นงานปริ้นอะไรก็ยาวๆเลยจ้า ไม่ต้องแบบว่าสั่งบ่อยๆนะคะ ทุกคนแล้วคือคุ้มมากทุกคนราคาเนี้ยก็คือปกติแล้วอะกระดาษพวก photo กระดาษพวก art มันจะแพงใช่ไหมแต่ว่าของยี่ห้อเนี้ยนะคนโกดักเนี่ยนะคะ ทุกคนคือจะบอกว่ามันถูกแล้วก็คือเนื้อกระดาษมันดีอะทุกคนคือมันดีแบบดีแบบดีมากๆอะเนื้อกระดาษมันดีมาก แล้วก็เวลาปริ้นอะไรเงี้ย คือพวกสีพวกอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่ มันก็อยู่ที่แบบว่าเวลาเราเลือกรูปภาพหรือการแต่งภาพของเราด้วยนะคะ เวลาปริ้นอะไรเงี้ยทุกคนเวลาเลือกเนื้อกระดาษในการปริ้นอะไรเงี้ยมันก็สำคัญต่อการปริ้นนะคะ ทุกคนว่าสีมันจะออกมาเฉดประมาณไหนอะไรเงี้ยทุกคนก็ทุกคนลองไปใช้ดูได้นะคะ คือสำหรับไอ้อะแค่นี้พอแล้วทุกคนคือคุ้มแล้วนะจ๊ะไปกันนะคะ ต่อไปเลยนะคะ กล่องต่อไปเลยนะคะ กล่องนี้นะคะ แค่เห็นกล่องนะทุกคนก็คือรู้แล้วนะคะ ว่าคืออะไรนะคะ ทุกคนสั่งมาจากเกาหลีใต้จ้าก็คือแบบ pre-order นานมากอะ่ะ คือสั่งไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงปลายปีอะตั้งแต่แบบว่าช่วงแบบให้เปิด pre แรก ๆ เลยนะคะ ทุกคน แล้วน้องเพิ่งมาจ้า ก็คืออันนี้จะเป็นดีคอนบางทันนะคะ ทุกคนอีกหนึ่งชุดนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ไอลงคลิปเป็น unbox แบบว่าอีกเซตหนึ่งไปแล้วแต่ว่าอันนี้ไอสั่งมาอีกเซตหนึ่งนะคะ ก็คือเซตแบบว่าเซตที่แล้วว่าไอเอาไปปล่อยขายแบบว่าในทวิตเตอร์นะคะ ถ้าใครนะคะสนใจนะคะ แบบว่าอยากเก็บแบบว่าแยก member นะคะดีคอนบางทันนะคะ สามารถนะคะไปดูในทวิตเตอร์อันนี้ของไอได้เลยนะคะเดี๋ยวไอจะขึ้นให้ดูนะคะว่า Twitter ไออันไหนนะคะ ทุกคนสามารถไปแบบว่าสอบถามรายละเอียดหรือว่าเหลือการ์ดใบไหนได้บ้าง หรือว่าถ้าไม่แน่ใจก็คือถามทักในทวิตเตอร์ที่ไอขึ้นนี้ให้มาได้เลยนะคะ คือทวิตเตอร์ของไอเองนะคะ ก็คือฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนเออก็ไอปล่อยขายอยู่นะ แต่ว่าถ้าใครสนใจของ เอ็น ซี ที อ่ะก็คือ pre มาเหมือนกันแต่ว่าของยังมาไม่ถึงจ้านี่เลยทุกคนโอ้นี่ นี่นะคะของแถมนะคะ เขาก็ให้การ์ดแบบเป็นใสๆแบบนี้มานะคะ รอบนี้นะคะ ก็ได้ชูการ์นะคะ แล้วก็สติกเกอร์เหมือนเดิมเลยจ้า นี่ แล้วก็ ต่อไปนะคะนี่นะคะ ที่อย่างที่ไอซ์บอกเลยนะคะว่า เนี่ยก็คือสั่งมาอีกเซตหนึ่งนะคะ ทุกคน ข้างในก็คือทุกอันอะเหมือนกันหมดแหละ เพียงแต่ว่าคือไอจะเก็บเซตหนึ่งแล้วก็ขายเซตหนึ่งอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือยังขายไม่หมดนะทุกคนสามารถไปตามในทวิตเตอร์ได้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากทวิตเตอร์ด้วยเผื่อใครอยากเก็บการ์ดหรือว่าอะไรเงี้ย คือไม่ได้ขายแค่เฉพาะดีคอนของบังทันกับปล่อยขายดีคอนของเอ่อ เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด นะคะ ก็คือมีตอนนี้มีการ์ดประมาณหลายใบเลยประมาณ ห้าหก ใบที่ไอลงขายใน ไอ จี เพราะว่าเอ้ยไม่ใช่ ไอ จี ทุกคนขอโทษนะคะ ก็คือในทวิตเตอร์นั่นเองก็คือลงขายการ์ดไปหลายใบเลย ก็คือแบบว่าไอนะคะจะไม่ค่อยได้เก็บแบบว่าเออไม่ได้ค่อยได้เก็บการ์ดแล้วอะไรเงี้ยไอก็เลยลงทยอยขายนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะเผื่อแบบว่าทุกคนแบบว่าที่ดูคลิปนี้นะคะ มีการ์ดที่ไอลงอ่ะแบบว่าเผื่อมีใครสนใจที่ไอลงไปอะไรเงี้ยจะได้แบบว่ามาอุดหนุนกันสนับสนุนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็คือฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคน ฝากทวิตด้วยแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนการ์ดกันด้วยนะคะ จะบอกว่า คือไอซ์อะปล่อยขายไม่เยอะเพราะว่าการ์ดไอก็ไม่ได้มีเยอะทุกคนการ์ดแบบว่าแท้จากอัลบั้มอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่ไอก็คือเพิ่งจะมาเริ่มเก็บการ์ดเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่เองเพิ่งเก็บการ์ดแบบพวกการ์ดพวกบั้มอะสองปีให้หลังนี่เองทุกคนแล้วก็คือ จะบอกว่าคือไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่าแบบเมื่อก่อนนะไม่ได้เป็นคนเก็บของแบบว่าพวกแบบว่าของ Official ทุกคนคือก็คือแบบเราเริ่มโตขึ้นเราเริ่มหาแบบว่ารายได้ให้กับตัวเองได้อะไรเงี้ยเราก็เริ่มที่จะแบบอุ๊ย เราต้องมีแล้วเราต้องเก็บอะไรเงี้ยก็เลยเกิดการแบบว่า เก็บนะทุกคนเออ <laughs> ก็เลยแบบว่าเสียเงินไปเยอะเลยตอนนี้ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้เก็บการ์ดแบบว่าพวก วงอื่นๆวงต่างๆที่ไอซ์ลงขายในทวิตอะทุกคนไปดูเอาว่ามีวงอะไรบ้างมีใบไหนบ้างที่ไอซ์ปล่อยขายนะคะคือบางใบอะมันก็เป็นตำหนิมาจากแบบว่าคือจากโรงงานตั้งแต่พีมาจากเกาหลีอะทุกคนพอแกะมาไอซ์มาส่องไฟ ก็คือมีตำหนิบนการ์ดแล้วอะไรเงี้ยไอซ์ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนอะมันก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องตำหนิการ์ดบนการ์ดนะทุกคนพวกรอยขีดขนแมวรอยทับการ์ดอะไรเงี้ยคือบางทีอะมันมีมาตั้งแต่พีมาจากเกาหลีแล้วทุกคนจริงปะ แล้วไอก็เลยแบบเวลาเอาไปปล่อยขายอะทุกคนคือเราก็ต้องบอกว่าการ์ดมันมีตำหนิอะทุกคนจริงมันมีตำหนิแล้วราคามันก็จะลงใช่ไหมมันก็จะถูกลงกว่าการ์ดที่แบบไม่มีตำหนิอะทุกคนแล้วการ์ดแต่ละใบอะราคาก็ไม่ได้จะเท่ากันนะ แล้วก็มันก็เลยทำให้แบบว่าเวลาไอเอาไปลงขายในทวิตนะคะมันก็จะเป็นการ์ดที่มีตำหนิไปเลยแล้วก็ราคามันก็จะค่อนข้างที่จะเบานะคะทุกคนก็ไปตามดูได้นะคะเผื่อการ์ดที่ไอลงขายเนี่ยมีคนกำลังหาซื้อหาเก็บอยู่นะคะก็ฝากด้วยนะคะฝากทั้งคลิปเลยเนี่ยตอนนี้ <laughs> ฝากทวิตเตอร์แบบหนักมากนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือเมาส์แบบเพลินเลยก็แกะพัสดุไปอีกอันนึงแล้วนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ ทุกคนเป็นสปายนะคะ ทุกคนค่ะคือใครอ่านเรื่องนี้อยู่บ้างนะคะ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ทุกคนว่าใครอ่านเรื่องนี้อยู่บ้าง ต้องมีแหละเออคือเรื่องนี้ก็คือสนุกนะทุกคนก็คือถ้าใครนะคะ แบบอ่านอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ว่าทุกคนมีเล่มแปดกันหรือยังนะคะ อันนี้ไอเพิ่งแบบว่าสั่งเล่มแปดมานะคะ ทุกคน ก็ต่อไปนะคะ พัสดุที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสามผ่านไปเนาะ ต่อไปนะคะ กล่องที่สี่ค่ะทุกคนมาแกะพัสดุกันนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ใครมีซีรีส์หนังหรือว่าอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ได้นะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้อยู่บ้านแบบไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ทุกคนถึงจะปิดเทอมนะคะ ทุกคนแต่ว่าไอก็ไม่ได้ออกไปไหนมาอยู่ดีนะทุกคนเศร้ามากอะปิดเทอมปิดเทอมตั้งสามเดือนนะทุกคน บ้าบอมากคือแบบ อยากออกไปเที่ยวนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไปนะคะ แจนแจนแจน <gasps> ทุกคน น้องมาแล้วโมจินะคะ ทุกคนค่ะไม่ใช่ขนมเด้อก็คือมันเป็นตุ๊กตานั่นเองค่ะทุกคนตุ๊กตาโมจินะคะ ทุกคนเป็นแบบว่า อุ้ยน่ารักมากเลยอะของจริงน่ารักมากขออนุญาตแกะก่อนนะคะ ทุกคนอุ้ยน่ารักมากอะ move on จากเรื่องที่เล่าเลยนะคะอุ้ยทุกคนน่ารักอยู่เด้อ ในรูปว่าน่ารักแล้วของจริงน่ารักกว่าค่ะ มีกล่องมาให้ด้วยอ่ะนี่ขนาดเป็นสั่งร้านแบบว่ามือสองนะทุกคนมือหนึ่งก็สู้ไม่ค่อยจะไหวนะคะอันนี้ก็คือแบบเป็นมือสองอุ้ยมีของแถมให้ด้วยนะคะน่ารักมากเลย อุ้ยน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นเอ่ออนิเมะนะคะเรื่องคุโรโกะบาสนะคะทุกคนคุโรโกะนะคะ ใครเคยดูเรื่องนี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคืออนิเมะเรื่องนี้คือเก่ามากแล้วนานมากแล้วนะคะแต่ว่าไอเพิ่งได้ดูจบสามซีซั่นแล้วก็เป็นเอ่อ The Movie Last Game ใช่ไหมอีกซีอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกเก้าสิบเอ็ดนาทีอะทุกคนมันเป็นแบบว่าเคยเข้าโรงเมื่อปีสองพันหก สองพันห้าร้อยหกสิบมั้งทุกคนถ้าไอจำไม่ผิดนะก็จะบอกว่าไออะชอบเรื่องนี้มากก็คือตั้งแต่ดูอนิเมะมาไม่เคยแบบรักตัวละครมากขนาดนี้มาก่อนทุกคนอันนี้ก็คือแบบเป็นครั้งแรกเลยนะที่ไอแบบเก็บของหาซื้ออะไรอย่างเงี้ยจากแบบว่าตัวละครจากแอนิเมชันเออเรื่องนั้นๆอะไรเงี้ยโอ้น้องน่ารักปะ น้องน่ารักมากอันเนี้ยตัวละสามร้อยกว่าบาทเลยนะ คือสามตัวเนี้ยเก้าร้อยกว่าบาททุกคนแต่ว่าแม่ค้าน่ารักอะแถมตัวนี้ให้เราด้วยนะคะก็คือน้องอาคาชินั่นเองนะคะทุกคนอุ้ยน้องน่ารักมากขออนุญาตแกะของแถมก่อนนะคะ ของแถมอันนี้ไอไม่รู้ว่า เป็นงานแท้หรือว่า อะไรอะทุกคนน่าจะงานแท้มั้ง งานดีขนาดนี้ไม่น่าจะใช่ของในมั้งเพราะว่าที่ไอสั่งอันเนี้ยก็คือเป็นร้านที่เขาแบบว่าขายแบบปล่อยของแท้นี่แหละทุกคนลิขสิทธิ์ถูกต้องจากญี่ปุ่นนะคะทุกคนค่ะนี่เลยทุกคนน้องน่ารักไหม น้องน่ารักมาก หนูลูก อุ๊ยขอบคุณนะคะ ก็คือแบบร้านแถมมาให้อ่ะคือดีใจเวอร์ อุ๊ยทุกคนน่ารักมาก ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตแกะตัวโมจิออกมาเลยนะคะ อุ๊ยทุกคนน้องน่ารักมากเอาจริงปะ อุ๊ยทุกคนน้องมันนุ่มนิ่มมากเลยอ่ะอุ๊ยทุกคน คือไอ้อะเพิ่งเคยเก็บอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกพอเห็นแล้วก็แบบใจมันหน่วยอะทุกคน น้องน่ารักมากเอาไปเป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วคือ คือไอเห็นเขาขายชุดด้วยใช่ป่ะมันมีชุดขาย แล้วคือชุดหนึ่งแพงมากอะตัวละร้อยร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบบางตัว แบบถ้าเป็นลิขสิทธิ์แท้ๆที่ไอเห็นแบบชุดที่เขานำเข้าอะไรเงี้ย มันมีแบบสี่ร้อยก็มีนะทุกคนชุดหนึ่งชุดเล็กๆเนี่ยแต่ไอก็คิดว่าแบบถ้าไออะสามารถเย็บได้ไอก็จะเย็บชุดให้น้องนะคะ ตอนนี้ก็คือมีความคิดนั้นอยู่นะ เออทุกคนนี่เลยน้องน่ารักมาก จุ้มปุ๊กมากเลยอาคาชิหนูลูก นี่น่ารักมากทุกคน <laughs> นี่นายน้อยนะคะนายน้อย โอเค ไปที่ตัวต่อไปกันเลยจ้า อู้ น้องน่ารักจังเลยอ่ะ ทำไมน่ารักขนาดนี้ถามงี้เลย อุ๊ยอันนี้ไอจำไม่ได้แล้วว่าน้องชื่ออะไรนะทุกคน จำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรแต่ว่าหล่อมากนะคะ ก็คือเป็นเพื่อนปะเป็นเพื่อนกับ ไทกะใช่ไหมทุกคนเป็นเพื่อนกับไทกะนะคะ อืมตอนอยู่อเมริกานี่ก็คือแบบตามในเรื่องเนี่ยทุกคนแต่ไอจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรนะ <laughs> ไอจำไม่ได้จริงๆทุกคนเออ อุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะของจริงน่ารักมาก ไม่คิดว่าจะน่ารักขนาดนี้เอาจริงปะ คือในรูปที่เห็นลงขายคือว่าน่ารักแล้วเด้ออันนี้ก็คือของจริงก็คือน่ารักกว่าอีกอ่ะ น้องน่ารักมากเดี๋ยวทุกคนตอนนี้ <laughs> น้องน่ารักมากเลย ดูสิแล้วดูความแบบ จุ้มปุกปะ จุ้มปุกมากเออ นี่น่ารักสุดๆไปเลยนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะไอจำได้ว่าเป็นหัวม่วงนะทุกคน อืม นี่คนนี้เลยไอก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันว่าชื่ออะไรนะคะชื่อค่อนข้างยาวนะคะคนผมม่วงคนนี้นะคะก็คือน่ารักมากนี่เลยน่ารักจริงๆนะทุกคนส่วนนะคะน้องคุรุโกะนะคะพระเอกของเรานะคะทุกคนจะบอกว่ากำลังเดินทางมาจากญี่ปุ่นนะคะนี่ก็คือสั่งพีกดเว็บจากญี่ปุ่นเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือน้องคุรุโกะไอก็คือสั่งไปสามเวอร์ชันแล้วแต่ว่าเออชุดมอต้นอะ กำลังจะมาส่งเร็วๆนี้แต่ว่าเออชุดมปลายกับชุด last game มาทุกคนไอจะได้ช่วงประมาณเดือนไหนไม่รู้นะคะน่าจะช่วงต้นปีนี้แหละแต่รออีกประมาณเป็นเดือนอ่ะทุกคนเพราะว่ามัน pre-order นะคะกดเว็บจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วคือเขาบอกว่าต้องรอแจ้งรอบเรือที่จะได้มาก่อนแล้วก็รอ รออะไรนะทุกคนเขาเรียกอะไรอะรอแบบว่าเออ รอรอบเรือแล้วก็ต้องรอรอบกดเว็บอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทางร้านแจ้งไอมาประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ได้มาสามตัวนี้นะคะ ก็คือ น่ารักมากน่ารักแบบน่ารักมากคลิปนี้นะคะไอพูดคำว่าน่ารักแบบเยอะมากค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรา มาแกะกล่องสุดท้ายของวันนี้กันนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าคลิปนี้จะกี่นาทีแล้วก็ไอจะสั่งอะไรมาบ้างแล้วก็คลิปนี้ทางคลิปเนี่ยจะได้ unbox อะไรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนก็รอติดตามได้เลยจ้า แต่จะบอกว่าถ้าใครนะคะมีหนังอนิเมะซีรีส์อะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นของประเทศไหนชาติใดๆนะคะทุกคนสามารถคอมเมนต์พูดคุยมาได้เลยจ้าแล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือเฮ้ยยังไม่จบอ่ะทุกคนคือน้องน่ารักกว่าในรูปเยอะมากเลยเนี่ยสามก้อนนะคะได้มาสามก้อนแล้วเดี๋ยวจะมาอีกหนึ่งก้อน สองก้อน สองก้อนที่สั่งไปนะคะสามก้อนสี่ก้อนเดี๋ยวจะมาเป็นน้องคุรุโกะสี่ก้อนเลยนะคะทุกคนก็คือแบบ อือหือเงินอีฉันก็คือหมดไปกับอันนี้ตอนนี้ก็คือไม่มีเงินกินข้าวนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะกล่องสุดท้ายของวันนี้นะคะทุกคนก็คือนี่เลยนะคะเป็นหนังสือนะคะเป็นหนังสืออีกแล้ว ทำไมช่วงนี้ซื้อหนังสือบ่อยมากแล้วก็อ่านแบบไม่หมดเลยทุกคนช่วงนี้ซื้อมาดองแล้วก็ ดูแต่พวกแอนิเมชัน <laughs> มังงะอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้อ่านหรอกทุกคนเอาจริงๆนี่นะคะทุกคนมหานี่เลยมหาเวทผนึกมารนะคะทุกคนเล่มที่สิบเจ็ดนะคะไอก็คือเพิ่งสั่งมาเหมือนกันเลยนะคะนี่เล่มสิบเจ็ดใครมีแล้วบ้างคอมเมนต์มาหน่อยเร็วนะคะทุกคน ต่อไปนะคะนี่เลยนี่ก็จะเป็นสี่เล่มนะคะก็คือสี่เล่มเนี้ยก็คือมันเป็นเล่มแยกมาจากเรื่องโคตรเซียนโรงเรียนพนันใช่ไหมทุกคนคือแอนิเมชันอันนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับแบบการพนันแหละทุกคนเออก็ไม่อยาก spoil นะคะแต่ว่าเรื่องนี้สนุกมากมีทั้งเวอร์ชั่นที่คนญี่ปุ่นแสดงแล้วก็เป็นเวอร์ชันแอนิเมชันนะคะทุกคนสามารถไปดูได้นะคะทุกคนแล้วก็มีแบบเป็นมังงะด้วยนะคือมังงะของไอซ์อะที่เป็นแบบว่าตัวเอ่อเอ่อเป็น เป็นมังงะที่เป็นเอ่อเป็นของเรื่องเลยอะเออไอซ์หาซื้อครบเล่มไม่ได้แล้วเพราะว่า มันนานค่อนข้างนานแล้วก็คือมันแบบว่ามี คือไอซ์ถามร้านที่เขาขายน่ะทุกคนเขาบอกว่าเออยังไม่มีล็อตที่จะมาอะไรเงี้ยไอซ์ก็เลยแบบไม่ได้ซื้อก็เลยได้สีเล่มแยกของตัวละครในเรื่องนั่นแหละมานะคะก็คืออันนี้เป็นแยกนะคะก็ได้มาสีเล่มนี้นะคะประมาณนี้นะคะ นี่เลย คือแบบเดี๋ยวจะให้ดูก่อน ปกเขาดีมากเลยอะ แล้วคือไอซ์ชอบตัวละครนี้มากคือแบบ คือมันดูแบบ มีเอกลักษณ์มากแล้วคือไอซ์แบบชอบมาก นางเอกว่าอีชันรักแล้วนะคะอีชันรักตัวละครนี้มากกว่านางเอกค่ะ นี่ เออ เอาซี ปกก็คือเซ็กซี่เลดี้กากามากนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะ มีประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวรอวันถัดไปนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็เท่านี้ค่ะ ไปวันถัดไปกันเลยจ้า ไปเลยค่ะ
Thousand years later.
ค่ะก็มาวันถัดไปนะคะ ทุกคนสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะพัสดุต่อจาก เอ่อวันก่อนนะคะ ทุกคนก็คือวันก่อนก็คือวันก่อนนั่นเอง <laughs> ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาแกะพัสดุต่อนะคะ วันนี้มีสองพัสดุนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะลงหลังแกะสองพัสดุนี้เสร็จนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้นะคะ พัสดุอื่นๆนะคะ ยังไม่มานะคะ ทุกคนต้องรออีกเป็นแบบเดือนๆเลย ก็เดี๋ยวค่อยมาทำคลิป unbox ใหม่แยกอีกทีนึงนะคะดังนั้นเรามาแกะพัสดุกันดีกว่านะคะ ทุกคนโอเคเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ วันนี้ไอไม่ได้แบบว่าเอาเป็นโต๊ะรองมาเลยอะก็คือแบบของเพิ่งมาส่งวันนี้ค่ะทุกคนไอก็เลยแบบ มารีบทำคลิปเลยเพราะว่าไม่มีอะไรลงนะคะ ทุกคนจริงๆไม่มีคลิปลงแล้วแม่ ก็คือแบบ เศร้าเวอร์อือหือ ทุกคนเห็นอะไรไหม กระดาษ แล้วเราแกะอะไรกันอยู่อ่ะมีกระดาษด้วยอ่ะ เดี๋ยวเอาน้องออกมากันนะคะมันคืออะไร อะไรอ่ะ คือแบบร้านแบบห่อหนังสือพิมพ์มาเว้ยทุกคนคือ น่ารักนะห่อมาดีนะ นะมีการกระแทกอีก <laughs> มีการกระแทกอีกนะคะทุกคนเดี๋ยว อุ๊ย กระดาษห่อก็คือแบบควอเรคิงมากนะคะ โอเค โอเค อุ๊ยน้องแบบอะไรเอ่ย มาแบบน่ารักกรุบกริบอีกแล้วจ้า ทุกคน นี่ เดี๋ยวมาแกะน้องกันนะคะ คือตอนนี้ไอเห็นแล้วว่าน้องคืออะไร อุ้ยทุกคนมันแกะไม่ได้เด้อ ขออนุญาตฉีกเลยแล้วกันนะคะ นี่ มันยังมันยังไม่ใช่ น้องนั่งจ่องนะคะ ทุกคนนั่นก็คือ figure model นะคะ ทุกคนน้องครูโกะนะคะ นี่เลยน้องคกของเรานะคะ ทุกคนเห็นไหมน้องน่ารักมากเดี๋ยวไอขออนุญาตแกะสองตัวก่อนนะคะเพราะว่าน้องมาแค่สองตัว คือไอซื้อมาแค่สองตัวเพราะว่าไม่มีเงินแล้วจริงๆทุกคนคือแบบ หมดสิ้นจบสิ้นนะคะ เงินหมดนะคะ หมดแล้วนะคะ นี่น้องน่ารัก อันนี้เป็นตัวยืนนะคะ ก็คือน้องคุรุโกะเหมือนกันเลยจ้า นี่ น้องน่ารักไหม อันนี้เป็นมือหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นมือสองนะคะ ก็คือไอซ์สั่งมา เอ่อ นั่นแหละทุกคน เพราะว่าคือไอที่แบบน้องนั่งจ่องตัวเนี้ย ก็คือมันไม่มีมือหนึ่งแล้ว เหลือแต่แบบมือสองก็เลยแบบได้น้องมือสองมานะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแกะน้องออกมานะคะ คือแบบ น้องน่ารักมากเลยอ่ะ โคตรน้องน่ารักมากเลย อึ๊บ นี่เลยทุกคน น้องน่ารักไหม ให้ดูความน่ารักนะคะ น้องน่ารักมากแล้วคือแบบงานดีนะคะอันนี้ก็คือเป็นงานแท้นะคะจากญี่ปุ่นนะคะทุกคนเป็นลิขสิทธิ์ถูกต้องนะคะ <laughs> นี่เลยน้องน่ารักจังเลยอ่ะขออนุญาตแกะเลยนะครับ นี่ขออนุญาตใช้กรรไกรนิดหนึ่งเพราะว่าอาจจะเก็บ ซองน้องไว้นะคะไม่รู้เก็บไว้ทำไมนะคะเดี๋ยวก็ทิ้งอยู่ดี <laughs> เดี๋ยวก็ทิ้งอยู่ดีจ้า นี่ออกมาก่อนออกมาทีละอันนะคะ นี่เลยน้องกุลุโกะหนูลูกโอ้ยน้องหมุนทุกตัวได้หมุนหัวสิอุ้ยหมุนซ้ายหมุนขวาได้ด้วยอ่ะอ่าเลิศ นี่คือเลิศนะน่ารัก น่ารักแบบน่ารักอ่ะ นี่นะคะทุกคนอันนี้คือไอก็ไม่แน่ใจว่าอ๋อ คือ อ๋อเพิ่งรู้ทุกคนอันนี้คือเพิ่งรู้นะคะก็คือจะบอกว่าไอ้ตรงที่เป็นแบบเสาที่เขาให้มาทุกคนนี่อะเสาที่เขาให้มาก็คือหัวน้องนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนแบบแม่เหล็กดูดนะคะทุกคนนี่นะคะน้องก็จะเป็นแบบแม่เหล็กดูดแม่เหล็ก <laughs> แม่เหล็กดูดแบบนี้นะคะทุกคนนี่เลยน้องเป็นแม่เหล็กดูดนะคะนี่น่ารักมากเลยอะคือมันดูดแบบ รอบด้านได้เลยนะคะก็หมุนได้เลย นี่น้องน่ารักอ่ะ ทำไมน้องน่ารักจังเลยอ่ะทุกคน นี่นะคะกล่องต่อไปนะคะก็เป็นกล่องสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะทุกคนขอขอบคุณมากเลยนะคะที่รอคลิปนี้กันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะคะทางร้านแพ็คมาให้น่ารักมากเลยนะคะอันนี้สั่งมาจากใน Twitter นะคะก็ เห็นอย่างนี้ก็คือแบบรู้เลยนะจ๊ะ สั่งมาจากร้าน Twitter ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต เราจะแกะจากข้างล่างแล้วกันนะคะเพราะว่าข้างบนเนี่ยเขาค่อนข้างแพ็คมานานนะไอคิดว่าแกะข้างล่างนะคะน่าจะ รวดเร็วกว่าเนาะ เขาบอกว่าให้แกะแล้วก็กรีดเบาๆนะคะ เดี๋ยวมันจะ ยังไงเนี่ย วี แอบเสียวอยู่เด้อ นี่คือ นี่คืออะไร คุ้นๆไหมเหมือนที่เคยแกะไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า นี่คืออะไรโอ้ยมีของแถมด้วยนะคะ น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้ของแถมมาเด้อ ได้ของกินมาหนึ่งกลุ่มค่ะหนึ่งกลุ่มเลยนะคะ ขนมอันนี้ก็คือตำนานมากอร่อยเลิศนะคะ แล้วก็นี่นะคะน่าจะเป็นของแถมนะคะ เพราะว่าไอไม่ได้สั่งนะคะ ก็คือแบบเป็นของแถมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะของแถมกันก่อนนะคะ ก็ ร้านน่ารักมากแม่ค้าใจดีมากเวอร์ จริงๆ อุ้ยแกะยังไงเนาะแพ็คมาดีมากเลยอะ วีดำดำมาให้ด้วย มันคือการ์ดหรอ มันคืออะไร เอ่ย แกะไม่ออกค่ะ แกะไม่ออกค่ะ กรรไกรได้บอ <laughs> กรรไกรได้บอจ้ะ มันแกะไม่ได้จ้ะ แกะไม่ได้เลย อุ้ยแผ่นบางมาก โอ้ย ว้าว แผ่นบางมากมันคืออะไรคะทุกคน โอ้โห แผ่นแบบบางมาก กลัวน้องจะช้ำรุดเอานะ ทุกคนนี่นะคะ คือของแถมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทางร้านมากเลย น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าน้องคืออะไรนะคะ นี่ หล่อปะหล่อ <laughs> เห็นไหม มันคือ สติกเกอร์นะคะ ทุกคนน้องคือสติกเกอร์นะคะ น้องคือสติกเกอร์คุโรโกะนะคะ ต่อไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เอาโมจิน้องคุโรโกะขึ้นมาเลยนะนี่นะคะ น้องอยู่ในกล่องแล้ว น่ารักมาก น่ารัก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 ยังไงก็น่ารักเฮ้ยน่ารักอีกแล้วอ่ะเรามีอยู่สามหน่อสามก้อนอันนี้คือหน่อที่สี่แล้วนะคะ วี วี น้อง น้องกุลุโกะ ถ่ายรูปกับน้อง <laughs> น้องน่ารักมากเลยอ่ะ น้องน่ารักมาก อันนี้ก็คือเป็นชุดมอต้นนะคะ เป็นเวอร์มอต้นนะคะทุกคน ตัวละสามร้อยห้าสิบบาท อืมสามร้อยห้าสิบจริงๆ นี่นะคะ น้องครกของเรานะคะ ก็มาถึงมืออันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวไอจะโชว์นะคะว่าตัวที่ไอแบบว่า <laughs> อันนี้ไอเย็บเองนะทุกคนหลังจากเปิด unbox ไปใช่ไหมไอก็ไปเย็บแบบชุดให้น้องนะคะ อาจจะแบบ <laughs> ไม่ได้เก็บเรียบเนียนแต่ว่า ก็มีชุดให้น้องใส่แบบไม่ได้เสียเงินเพิ่มอ่ะก็คือเย็บเอาเองนะคะทุกคนเอาเสื้อเอากางเกงที่แบบไม่ได้ใส่แล้วอะมาตัดแล้วก็เย็บให้น้องนะคะ ส่วนไอ้จุดๆนี้ไอก็ไปซื้อจากร้าน ดี ไอ วาย มานะคะ พวกแบบว่าร้าน ดี ไอ วาย ที่แบบขายแบบพวกอุปกรณ์ต่างๆ แบบว่า ของจิปาถะที่แบบเอามา ดี ไอ วาย อะไรเงี้ย น่ารักไหมทุกคน <laughs> ขอกำลังใจชื่นชมชุดที่เย็บให้น้องโมจินะคะทุกคน ดูสิ น่ารักไหมล่ะโอ้ความพยายามนี้นะ อืม นี่น้องใส่ชุดแบบน่ารักมากอันนี้ก็คือเป็นหมวกนะคะ เข้ากับน้องมากไอคิดว่าน้องมันเข้ากับน้องมากๆแล้วแหละ แล้วก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็แบบ ค่อยมาอัปเดตหลังจากที่แบบว่าเออมีชุดมีอะไรนะคะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวย้อนหลังอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็คือได้น้องคุรุโกะมาแล้วนะคะ นี่เลยของแท้นะคะทุกคน ของแท้นะคะ น่ารักมาก น้องน่ารักจริงๆทุกคนดูตัวหน้าตาบ้องแบวเชียว น้องนุ่มนิ่มมากจริงทุกคน <laughs> ตัวน้องนุ่มมาก แล้วก็คือไออะชอบเวอร์มอต้นมากนะคะ แบบเพราะว่าหน้าตาของตัวที่เขาทำออกมาเป็นตัวโมจิตัวเนี้ย คือมันน่ารักแล้วก็ดูแบบเด็กๆอ่ะ
แต่พอแบบถ้าเป็นเวอร์ชันร้านเกมหรือว่าเวอร์ชันแบบหลังๆเนี่ยตัวละครมันหน้ามันจะแบบคิ้วมันจะแบบแบบเหมือนโกรธอะเหมือนแบบมันเป็นร้านเกมแล้วว่าเออต้องแบบแข่งแล้วมันต้องมีแบบสีหน้าที่ค่อนข้างแบบโกรธนิดนึงอะไรเงี้ยทุกคนแบบอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นเลยนะคะก็แต่ว่าคือแบบชุดบอต้นอะคือน่ารักสุดแล้วว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากแล้วคือแบบหน้าน้องแบบอึนๆซึนๆเลยทุกคน
ค่ะก็คลิป unbox นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ให้ไอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็รอติดตามนะคะ ทุกคนวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย